วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างโรงฟอกสัตว์กันนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปนี้กันเลยหนึ่งก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมมีมันแล้ว แต่ที่ที่เราจะได้มันมา เราต้องไปล่าบอสตัวหนึ่งก่อนครับ ไอโรงฟอกสัตว์อ่ะ เราจะใช้มันเพื่อแปรรูปนี่ครับ หนังธรรมดาให้เป็นหนังที่พร้อมใช้งานแล้วกันนะ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง โอเค เพื่อที่จะใช้ในการอัปเกรดเจ้านี่ครับ ตอนแรกครับก่อนมันเป็นเวล2เราใช้หนังแบบนี้ 12 อัน แล้วก็ใช้ ingot 12 หรือ 10 เท่าไหร่เนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้แล้วเพราะผมเพิ่งอัปเกรดมันไปเนาะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาที่อันนี้ครับแดดมันแรงเหลือเกิน เราต้องมาที่อันนี้ครับ บัตรอัตลาสนะครับ เราต้องไปตีบอสตัวนี้ครับ เพื่อเอาอันนี้ครับ มันจะเป็นของรางวัล เราจะสามารถสร้าง tannery ก็คือโรงฟอกหนังได้นะครับ เครื่องฟอกหนังได้นั่นเองนะครับ เราจะได้ learning มันมา มันจะมาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ เมื่อเราชนะบอสตัวนั้น เราก็จะได้ใน production ครับ ในนี่ครับ refinement นะฮะ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มา tannery นะครับ ในการใช้ที่ฟอกหนังสัตว์นั่นเองนะครับ บอสตัวนี้ก็ตามที่ผมเคยแนะนำเลยครับ tracking มันไปแล้วก็ตามไปกระทืบมันในค่ายตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ในค่ายนี้ครับ นี่ในค่ายตรงนี้เลย มันจะอยู่ในค่ายนี้เลย บอสมันจะเป็น skill ยิงธนูอันนี้ครับ เราก็จะได้ skill มันมาด้วย ถ้าผมไวไปก็ stop ดูกันได้ นี่มันจะอยู่ในโซนนี้แหละ เราก็ไปตีบอสตัวนั้นนะ พอตีบอสตัวนั้นเสร็จเราก็ได้รางวัล แล้วเราก็ตามที่มันบอกนะครับ มีอะไรเนี่ย plank ไม้ที่ถูกแปรรูปแล้วกับหนังสัตว์เอามาผลิตนั่นเองนะครับ พอผลิตได้เราก็เอาหนังสัตว์มาแปรรูปเป็นหนังใหม่ หนังเทียมหนังแท้อะไรก็ว่าไป พอแปรรูปเสร็จแล้วก็มาอัปเกรดกันตรงนี้จนเป็นเลเวล2นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้โอเค และตอนนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำโรงฟอกสัตว์ยังไงแห่คืนและตอนนี้เราก็จะมีประมาณนี้เนาะและมีสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือฟาร์มเลือดมาเพื่อทำให้บ้านเราน่าอยู่ขึ้นเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าตาบอสกันดีกว่าปะตกกลางคืนแล้วเราไปดูหน้าตาบอสกันว่าหน้าตาบอสมันจะโหดเหี้ยมสักแค่ไหน แล้วมันจะสู้กับผมได้เก่งจริงหรือเปล่า เดี๋ยวแปลงร่างเป็นหมาไปก่อน เราไปสู้กับบอสตัวเมื่อกี้ครับอุ้ยหอนด้วยหอนด้วยหอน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 แล้ววิ่งไวเหรออ๋อ movement speed หรือว่ามันเพิ่มอยู่แล้ววะ ไม่ทันมอง โอเคกำลังวิ่งไปแล้วหมาป่าอันโหยหวน เดี๋ยวเราพาไปดูบอสตัวนั้นนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้ไม่ต้องห่วงครับ หมาผมวิ่งไวมากๆเลยฮะ ตอนนี้อุ้ยอุ้ยเหมือนจะเจอพวกโรกพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะพวกมนุษย์คอยตีเรานั่นเองนะครับ เรามันเป็นแวมไพร์อะเนาะไอ้บ้าแล้วสร้างบ้านดักโอ้โหคนเขาจะเดินเลือกทำเลได้ย่ำแย่นะเราเนี่ย แต่จริงๆผมก็ไปสร้างบ้านดักเขามานะ โอเคมาเราอยู่ใกล้จุดที่บอสตัวนั้นอยู่แหละ ทางเข้าก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเราโจมตีแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหอกดิ ใช้หอกดิ ใช้หอกก็โหดขึ้น ดูดเลือดไม่รู้ว่าจะโดนลุมตีหรือเปล่านะอุ้ยแต่พลังหมีเมื่อกี้มันดีกว่าอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไร เหมือนอันนี้จะแรงกว่าไหมอ๋ออันนี้เพิ่ม physical damage ก็คือการโจมตีธรรมดานะ ก็คงจะแรงกว่าแหละ โอเคมา อันนี้เราก็ต้องสู้กำจัดพวก อันนี้ไปก่อนอุ้ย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 มาอันนี้ไม่ใช่บอสนะครับอันนี้เป็นเหมือนตัวมอนที่อยู่ตรงนี้แหละอุ้ยอุ้ยผมโดนลมผมว่าผมต้องค่อยๆถอยค่อยๆถอยสู้ slow สู้อุ้ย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 เลือดไหลเลือดไหลอุ้ยโดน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 ผมต้องสู้แบบนี้นะ โอเค น่าจะพอสู้ได้อยู่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนขอถอยมาก่อน ขอถอยมาปั๊มเลือดก่อนเฮ้ยไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาปั๊มเลือดนี้โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมปั๊มเลือดก่อน เพื่อจะไปเจอกับบอสนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าบอสคือตัวไหน ซึ่งไม่รู้ผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ <laughs> แต่ตอนที่มาตอนนั้นผมเลเวล19เองมั้งอยู่ๆผมก็ไปลุยดุมดุมดุมมาเจอบอสตรงนี้เลยไม่ได้แท็กบัตรมาด้วยอุ้ยมันเห็นเราแล้วอุ้ย slow มันเคาน์เตอร์โอเค อุ้ยสวยสวยอุ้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 ย ดูดเลือดมันก่อน เลือดผมน่าจะเหลือน้อยแล้วอุ้ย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 ไหนไหน เล่นโกงใช่ไหมเล่นโกงใช่ไหม โอเคเปิดกล่อง take all ครับได้ไอเทมพิเศษมาด้วยเมื่อกี้ไอเทมฟรีๆนี่บอสตัวนี้ครับบอสตัว นี้จะทำให้เราได้โรงฟอกหนังสัตว์
Chance to run. It's going to get a lot more difficult in a moment.
นะครับเราสู้ชนะมันนั่นเองอุ้ยดอกเดียวเขาล้มต้นไม้ได้เลยเขาเก็บ lumber ฟรีเลยอุ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ยอย่ามานี่ดิอย่ามานี่ดิเดี๋ยวตัวนู้นมายุ่งมาแล้วเล็งให้มันแม่นๆหน่อยอุ้ยอุ้ยมันมีหลบมันมีหลบเขามีหลบ สู้ดิ ไม่โดนหรอกมี step สู้ก็อย่างนี้เลยแทง อุ้ยเอ้ยหลบอุ้ยอุ้ยเขาหายตัวได้นี่เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงกล่องเขาอยู่ตรงกล่องโอเคผมเห็นผมเซียนผมเซียนอุ้ยอุ้ย แทงแทงแทงปุ๊บหลบ ประมาณนี้ถ้าเรามีหอกเราก็จะสู้ง่ายขึ้นครับหลบโอเคแล้วเราก็แทง อุ้ย เขาปล่อยพลังอันนี้เราก็หลบหน่อย ก็แทงแทงแทง หลบ โอเคแทงแทงแทงประมาณนี้เลยสู้ง่ายครับบอสตัวนี้ไม่ได้ยากมากเพื่อเราจะได้ผลิตหนังสัตว์แล้วก็ เอาไปอัพ หัวใจของบ้านของปราสาทเราเนาะให้มันเลเวลสูงนี้เราก็ดูดเลือด ดูดเลือดใหญ่อุ้ยโดนจับ โดนจับจะตายไหมอ๋อไม่ตายไม่ตายเหมือนตอนนี้เราฝังอยู่ในตัวบอสแน่ๆนี่เป็นไงล่ะโอเคได้เลือดใหญ่มา โอเคจบแล้วบอสตัวนี้แค่นี้ครับอุ้ยเหมือนมีบอสตัวใหม่โผล่มาครับ เฮ้ครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อที่จะสร้างโรงฟอกสัตว์แล้วก็เราจะได้ใช้มันในการอัปเกรดเป็นเวล2เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไรต่อนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเอาหันหน้ามาดิหันหน้ามาแฮ่ลาก่อน